ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมบ่าวเตียสามตรงเดินทางมาหา อาจารย์เสี่ยงปราสาทแตกครับครับ บ่าวเตียจะมาถามเรื่องราวความฝันของ อาจารย์เสี่ยงเป็นฝันจังไดจะเป็นเลขตัวใดครับเดี๋ยวบ่าวเตียจะพาท่านผู้ชมไปฟังเรื่องราวความฝันของอาจารย์เสี่ยงพร้อมกันครับ ครับ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ไฮอยู่หน้าไปครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดี
ค่ะ อาจารย์เสียง
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับพอเทืองเนาะมาตาม อาจารย์เสี่ยงครับ เป็นอาจารย์ด้วยครับ
เคยมาหลายเทื่อแล้วบ่บ่แอม
มาหลายเทื่อครับ เพิ่นนั่งสมาธิไปเอาเลขอยู่ในป่าซ่า
โอ้
งวดตันเขาจังๆเนาะครับต้องมีสามดาว
ค่ะ
โอ
ครับ
้
บาดนี้เขาพรรษาเพิ่นว่าเพิ่นหยุดไว้ซะก่อนเพิ่นว่า
อืม
ครับเลยบ่ได้ไปขอเลขแต่มื้อนี้ครับ มีความฝัน
เป็นความฝัน
ครับผมความความฝันของอาจารย์เสี่ยงครับ แต่ฝันก็แม่นคือกันครับเนาะอาจารย์
เออฝันได้มันแม่น
อุ้ยฝันแม่นเลยบ่ครับ คันถาไปขอเลขนี่ยังเทื่อก็ถือผีตัวเนาะครับ
เออบางเทื่อบางเทื่อก็ถืออยู่หั่นมันขึ้นมันลงนะ
โอ้มันขึ้นมันลงแต่ฝันนี่สิแม่นกว่าบ่ครับอาจารย์
อืม อืมฝันนี่สิแม่นกว่าเพราะฝันเป็นปัญหาเฮาตีเลขออกมาหั้นนะ
อื
โอ้ครับผม
ม ฝันว่าจังไหนครับ ผมอาจารย์บอกให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับ
โอ้ยฝันเห็นช้าง
ฝันเห็นสร้าง
โอ้
ฝันว่าได้ขี่รถไปนี่ล่ะ รถเจ้าของนี่ล่ะ
ครับ
ขี่ไปกับหลานก็นั่งข้างท้ายนำหน่อยๆก็ว่า
ครับ
พอมันขับรถไปขับไป หลานพอตกรถบานนี้ ตกรถทั้งนี้ก็เอาเคาะรถหยุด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 หลานตกรถตกรถมันข้านโกยโกยอยู่ได้หน่อยหน่อยหันก็ลงไปอุ้มว่ามันสร้างแดนไล่มามันก้นบานนี้สร้างหันบักหลายเออ
โอ้ ครับ
สี่หาตัวแลนหยาบหยาบมาสร้างหัน
ครับ
เฝ้าเอาร้านเขาในนารถเฝ้าออกรถให้บอกเขาเฝ้าครับเฝ้าครับสร้างแลนไล่มาแล้ววะ พอดีแลนมาไกลหัวรถนี่เจ้าของสร้างหันแลนลงมาจากอันข้างทางข้างป่านะ แลนมาจากข้างป่ามันก็ไล่สร้างหยุดหยุดหยุดสร้างก็หยุดจังกะหรือวัน
ครับผม
ร้านก็พากัน เฝ้ามาที่วันนี้ ร้านไห้หัวซ้ำมัน
หลานมาให้ลาดก่อน
ฟันหัวยาวเลย
ครับ
ละหลานมาให้ลาดก่อน
เออร้านไห้ตื่นกินนมหัวซ้
โอ้เนาะ
สร้างจักโตค่ะ
ำหัวสร้างหลายตัวเลยเนาะ
โอ้เป็นฝูงเลย
หาตัวหกตัวหุ่นแล้ว
สร้างไว้ตัวนี้เดี๋ยวถ้าให้อาจารย์เพิ่นแปลให้เลยครับ
แม่น
ครับผม
อาจารย์เพิ่นแปลโลด
ห้อยเขาตีให้กับหาสามเลยโหลดเด็ก
ห้าสาม
มันบ่ผาดได้เลยหาสาม
บ่พลาดเลยบ่ครับอาจารย์
เออบ่ผาดเลย
อืม
มั่นใจบ่ครับผมอาจารย์
ห้อย มันมัน เก้าสิบห้าพุ่นแหละ
โอ
เข้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
้
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดครับผม นานๆเลยครับจะเจอ
ครับ
นั่น
คนที่มั่นใจเนาะ
นานๆ
ๆครับ
มั่นใจในตัวเลขในความฝันนี่
แมนครับ งวดนั้นออกทะเบียนรถ
อืม
อิหยังก่อนครับอาจารย์ที่ฝันว่ารถชนกันนะครับทะเบียนรถของอาจารย์แปดเก้าบ่หรืออิหยังก่อน
มันออก หกหกหกเก้า
หกหกเก้าเนาะ
อืมหกเก้า
อืม ทะเบียนรถที่ขับ ไปนี่ก็รถทะเบียนตัวนี้บ่ครับ
เลยตัวนี้ละ
ตัวไหนก่อนนะครับ
เจ็ดกจหกหกเก้า
เจ็ดกจหกหกเก้าเอาจดไว้นะครับ เพราะว่าเด็กหน่อยขึ้นขี่รถนํครับอาจารย์
อื
นิดหน่อยก็ล้านเนี่ยพ้องนี่ล่ะมันฮอดตั้งแต่สิบเดือนเนาะ
ม
ครับ
อาจารย์ตีมาแปลมาจากไสครับผมอันคำว่าหาสามนี่
ห้าสามเด็กสั่งเลย เด็กสั่งเลย
เลขมันเป็นเลขของหน้าในน้ำของที่คนเกี่ยวฝันกับสร้างนี่บ่ครับผม
เออน้ำสั่งเลยนะเด็กห้าสาม
อ๋อ
สร้างนี่อาจารย์ตีเป็นเลขตัวไหนครับ
ห้าสามเลยเด็กปกติตัวได้เพราะว่าฟัน
หาสามเลย
ฟันปีกายนี่ก็ฟันส่วงนี่ก็ห้าสาม กับอันไม่ใช่ผักไม่ผักกับฟันพร้อมกันคืนเดียวกัน
ตรงเป๊ะเลยแม่นบ่ครับ
ออกหาสามตัวโตโหลดนะเด็ก
โอ้
ครับผม
เนาะ ก็แสดง
ฟันเห็นสั่งมีแต่เป็นหาสามเด็กว่าเป็นตัวอื่น
ครับ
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 มันมันก็แม่นอีหลีเด้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าบางคนเพิ่นฝันเกี่ยวกับสิ่งของแล้วเพิ่นมันจะมี
แต่ว่าเด็กเก็ดเกงออกมาก็มีไรเหล็กรางเป็นเหล็กราง
ครับ
โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ครับ
จังเอาตัวนั้นเอาความฝันซะก่อน
ความฝันมันก็
อืม
ฝันเท่านี้แล้ว
ตัวฝันตอนนี้
อืม
อายุอาจารย์จักปีละครับตอนนี้
ห้อยห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบสามสิบอย่างเลย
ห้า
อืม
หอยสิบสี่ห้าสิบสี่
สิบสาม
ห้าสิบสี่
ห้าสามห้าสี่
ห้าสิบสามอย่างห้าสิบสี่
เออ
ครับ
โอ้มันก็ตรงกับ
ตรงกับอายุ
ตัวเลขเลยเนาะ
ครับ
ครับ
ห้าสามตรงเป๊ะเลยครับผมท่านผู้ชม
ครับ
ตัวเลขของอาจารย์เสี่ยงครับผมเนาะ ตาม
แต่สร้างครับ
ตามจริงเพิ่นจะไปนั่งเอาน้ำน้ำปลาสาน้ำมันนี่จังสิแม่นบ่
ปลาซ่าแมนครับ
ปีกายนี่บ่ได้ห้องบ่ได้ขึ้นบ้านนอนแต่อยู่นานนี่แหละปีกายนี่ก็ดี
อยู่แต่หน้า
ครับ
ครับ
ไปนั่งเอาหมองคิดหมองควงนะครับพ่อเทือง
ครับโอ้หมองรู้ๆเนาะ
ปีนี้ มีหลานหลาน
แมน
หมอง
เอาหลาน
ครับเบา
รู้ๆ
มาให้เลี้ยง
เตียครับ
ครับ
แมนหมองผีดุเลยครับ
มองพี่รู้ไปเอาที่ว่านี่
ว้ายเคยไปกับเพิ่นอยู่เทื่อหนึ่ง
ครับ
ล่มพัดอืออาอืออามาเลยว้ายว่าอย่าแลนเลยเพิ่นว่า
อ่า เนี่ย
โอ้เนาะ
โอ้ย
ครับผมสุดยอด
ครับ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอด
ครับ
ผมท่านผู้ชม
เดี๋ยวออกพรรษานี่สิมาติดตามให้อาจารย์พาไปนั่งเอาอีกนะครับ อาจารย์เนาะ
อืม
ครับอุ้ยครับผมสุดยอดเลยครับ
ให้พ่อเที่ยงให้พ่อเที่ยงถามเนี่ยถ้าสามตัวบ่มีให้ เอฟ ซี บ่ครับผมอาจารย์
เออแมนแมนแมนครับสามตัวจับสามตัวใส่เห็นไหมครับ
สามตัวก็หนึ่งหาสามหลุดเนี่ย
หนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสามเอา
เอาเด็ก
อ๋อ
ครับ
หน่อยเป็นหนึ่งหลุด
โอ้เล็กน้อยน้ำหนึ่ง
โอ้
เออคือเด้
หน่อยน้ำน้ำหนึ่งแมนครับน้ำน้ำหนึ่งครับแมน
อืมครับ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 
เออนิดหน่อยตกรถ
เล็กหน่อย ครับ
ก็คือ หนึ่งห้าสามแม่นความอาจารย์เว้าอีหลีครับผม
ครับ แมน เล็กหน่อยเป็นหนึ่งครับแมน
ครับ
ครับเบาจะเดินทางมาติดตามตัวเลขครับอาจารย์เสี่ยงปราสาทแตกครับครับก็บอกเลขเบาเตี่ยครับผมหาสามครับ หาสามเข่งๆเลยครับครับอายุของเพิ่นก็หาสิบสี่ปีครับ ครับ ทะเบียนรถก็ หกหกเก้าครับครับ อาจารย์ อาจารย์เสี่ยงปลาตาแตกก็ให้หนึ่งหาสามครับสามตัวครับ ทะเบียนรถ เพิ่น ครับเอาเป็นแนวทางนะครับครับเอาปากกามาจดไว้ครับ แคปหน้าจอไว้ครับความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมบ่าวเตี้ยสามตรงมาติดตามบริการฝาก เอฟ ซี ครับ เอาไปลองเบิ่งนะครับครับบ่าวเตี้ยสามตรงก็ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภเฮงๆมันๆรวยๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวเตี้ยสามตัวตรงเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ